สวัสดีค่ะ อ่า คลิปนี้นะคะ จะคุยเรื่องเรื่องปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีนะคะ ก็จะมีหลายองค์ จะเป็นตาไฟฤาษีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด นาวลงนารอดก็มี ท่านปู่ฤาษีลาไฟทั้งหมดฤาษีนารอดอะไรมีหลายหลายองค์นะคะ ร้อยแปดปางเลยนะคะ จะเอาองค์ไหนก็เราที่สบายใจเลยนะคะ ส่วนอาจารย์เนี่ย อ่า ส่วนมากก็จะจะไหว้ปู่ฤาษีนารอดเนาะ ท่านใจเย็นๆ ปู่ฤาษีในความฝันเนาะ จะเป็นลักษณะ คือ คือเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละ ในทีวี อันนี้ฝันนะ เขาจะมวยผมขึ้นมาแล้วกองกองกันเยอะๆเลย เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะหัวงอกงอก หน้าจะออกแขกๆ หน้าจะออกคล้ายๆคนอินเดียนะคะ คล้ายๆคนอินเดีย ตัวใหญ่จะสูงนะคะ อ่า ปู่ ปู่ ปู่ฤาษี ท่านจะดูดบุหรี่ด้วยนะ ปู่ฤาษีจะดูดบุหรี่ เท่าที่เห็นน่ะ ดูดบุหรี่แบบจริงจังมากเลย เท่าที่ฝันเห็นนะคะ แต่ปู่ ปู่องค์อื่นๆก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ปู่ฤาษีเนี่ย ฝันให้ท่านดูดบุหรี่ ดูดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วท่านก็พูด พูดจาเบาๆ ไม่รู้นะ อันนี้อาจารย์ฝันของอาจารย์นะ พูดจาเบาๆ ท่านก็ไม่ได้พูดแรงอะไรนะคะ ท่านพูดจาเบาๆ อันนี้ปู่ฤาษีนารอดนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าปู่ฤาษีทาไฟ ปู่ฤาษีอะไรอย่างเงี้ยแรง อย่าง อย่างพี่สาวก็จะบอกว่าแรง ท่านเคยฝันเห็น พี่สาวเคยฝันถึงท่านโทษที แต่อาจารย์ฝันเห็นปู่ฤาษีนารอด ท่านจะ ท่านจะพูดนิ่มๆมากเลย ปู่ฤาษีนารอดเนี่ย จะพูดน้อยมาก พูดเบาๆน้อยๆ ปู่พิฆเนศพูดสุภาพ มันพูดดี พระพิฆเนศนะ ท่านจะพูดสุภาพ มันพูดดี ช้าๆสุภาพเสียงนุ่มๆ แต่พญานาคพญาครุฑก็จะพูด พูดจาหนักแน่นนะคะ มันจะเป็นแบบปู่เวทก็จะพูดหนักแน่นนะคะ แต่ทุกๆองค์ท่านก็จะมี มี character ของท่านนะนะ ในความฝันนะนะ เราเออ มันก็คล้ายๆที่เราดูในทีวีนะ อารมณ์คล้ายๆกัน แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ ปู่ฤาษีท่านบอกว่า การที่จะทำบุญได้ แล้วสำลิดผล การที่จะแก้กรรมได้ หรือให้กรรมทุเลาเบาบางได้ มีอย่างเดียวคือจิต อืม เอาลองไปใช้ดูนะคะ ท่านบอกมนุษย์เนี่ย ขอพรไปงั้นแหละ คนขอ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 อยากได้ ขอขมาก็ขอขอไปงั้นแหละ ขอให้มันแล้วแล้วเฉยๆ เออ แค่ได้ออกพูดจากปากอะไรเงี้ย เอ่อ รับปากอะไรก็รับรับไปงั้นแหละ อะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านบอกว่าการที่จะแก้กรรมได้ ต้องมีจิตสำนึกที่แท้จริง นะ เราจะแก้ด้วยตัวเราเอง เราต้องเป็นผู้แก้เองด้วย ถ้าเราจะแก้กรรมของเราต้องแก้ด้วยจิตสำนึก ถ้าจิตไม่สำนึกแก้ไม่ได้ สมมุติว่าเราเกลียดใครสักคนทะเลาะวิวาทกันหรืออะไรกันแล้วแต่ ถ้าขอโทษฉันจะทำงานต่อ หรือถ้าฉันขอโทษฉันก็ได้หนึ่งสองสามต่ออะไรเงี้ย ขอโทษแล้วกัน อย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่จบ ท่านบอกว่ามันจะกลายเป็นวิบากกรรมซ้ำซ้อนด้วยซ้ำ เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือถ้าภาษาบ้านเราอะนะ ท่านเรียกว่า อาจารย์เรียกว่ามันไม่จริงใจนั่นแหละ คือไม่จริงใจที่จะขอโทษ มันจะกลายเป็นกรรม มันไม่ใช่ว่าจะเป็นบุญต่อกันได้นะคะ เพราะว่าเทพหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านไม่ได้ดูที่ปากเรา ท่านดูที่ใจเรา จิตใจเรา จิตเราสำนึกจริงไหม จิตเรารู้สึกอยากขอโทษเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าจะดูตรงนี้มากกว่า ท่านถึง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 เวลาเราอธิษฐานในใจท่านยังได้ยินเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า ทวยเทพได้ยินนะ เวลาเราอธิษฐานในใจท่านยังได้ยินนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ ท่านจะบอกเลยมนุษย์เนี่ย พูดอย่างทำอย่าง คิดว่าจะหลอกเทพได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้หรอก ท่านบอกเลยนะคะ มนุษย์คิดว่าจะหลอกเทพได้นะ ไปพูดนู่นนี่นั่น ไปนั่นนั่นนั่นนู่นนี่เยอะมาก คิดว่าจะหลอกเทพว่าเทพจะเชื่อ คือเทพอ่ะ ท่านได้บอกมาบอกว่า จะบอกให้นะ เทพดูจากจิต ท่านไม่ได้ดูจากปากเราพูด อันนี้ อันนี้ปู่ ปู่ ปู่ ปู่ฤาษีบอก จะแก้บุญแก้กรรมได้ ต้องออกจากจิต สำนึกผิดจริงๆ อ่า ทำบุญจริงๆจากใจ ยกให้จากใจจริงๆ จึงจะได้บุญนั้น จึงจะแก้กรรมหรือจะทุเลาเบาเบาบางกรรมนั้นลงได้ อยู่ที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมมาให้ไหม นะคะ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้ไหม อันนั้นอยู่ที่จิต